ตอนนี้เรามี 9 เมนูนะคะที่ไม่ไปทะเลก็เฮได้นะคะ คือ 9 เมนูหลักของเรานะคะ ไม่ต้องไปถึงทะเลเลยมาทานของ HIEW HUB ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสาริตาตั้งชวานนะคะ ชื่อเล่นชื่ออีฟนะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลนะคะ Delivery ออนไลน์นะคะ ชื่อ HIEW HUB นะคะ HIEW HUB ก็จะเป็น Seafood Delivery Service นะคะ แล้วก็ Homemade นะคะ Seafood Cooking นะคะ ส่งตรงถึงบ้านคุณเลยค่ะ ที่เราเปิด HIEW HUB นะคะ ก็คือเราเปิดในช่วงจังหวะที่เป็นยุคโควิดเข้าพอดีเลยที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ ก็คือเรามองเห็นถึงโอกาสตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำเป็น Event Organizer นะคะ ก็เปิดมาได้ประมาณ 11 ปีแล้ว คราวนี้เนี่ยพอโควิดเข้าปุ๊บเนาะ Event ก็ถูก freeze ทุกอย่างเลย คราวนี้อีฟก็มองเห็นถึงโอกาสที่คนจะได้แบบอยู่บ้านกันมากขึ้น แล้วก็ work from home นะคะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่าไปไหนกันไม่ได้ปุ๊บ ก็เลยอยากจะทำธุรกิจสักตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ช่วงโควิดพอดีนะคะ ก็เลยคิดว่าการทำร้านอาหาร Delivery เนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ก็มีจุดประสงค์ที่อยากจะนำอาหารทะเลจากจังหวัดตราดนะคะ มาสู่คนเมืองกรุงมากขึ้นค่ะ เพราะปกติเราก็จะได้ชิมกันแต่อาหารทางใต้จะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ประกอบกับทางอีฟแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะมีเป็นพี่น้องอยู่จังหวัดตราดเลย แล้วก็เราก็ได้ไปเที่ยวบ่อย ได้ไปทำงานบ่อยนะคะ ก็ได้ไปสัมผัสลิ้มลองรสชาติอาหาร ซึ่งอาหารทะเลที่นู่นเนี่ย เรียกได้ว่าดีงามมากๆ ก็เลยอยากจะแบบมาส่งต่อให้คนกรุงเทพได้ชิมมากขึ้นค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่มาทำ Delivery Service Seafood ตรงนี้ค่ะ HIEW HUB นะคะ จุดเด่นก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดจากจังหวัดตราด ซึ่งเป็นอันที่ 1 เป็นไซส์คัดพิเศษนะคะ เป็นไซส์ที่แบบเหมือนอาจจะไปขึ้นภัตตาคารใหญ่ๆนะคะ เป็นไซส์ที่แบบว่าให้ทุกคนได้ลองไซส์จัมโบ้เราจะมีศัพท์ของเราคือเราจะไซส์จัมโบ้ทุกอย่างเลยนะคะ อันที่ 2 ก็คือเราเป็นของสดนะคะ ส่งตรงเราไม่สต็อกของนะคะ แล้วเราก็คือจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานสดๆใหม่ๆเลย พอลงถึงปุ๊บเราส่งลูกค้าเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีทั้งของสดนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ความพิเศษเราคือเราไม่ใช้ของตาย เราจะเป็นของเป็นหมดเลยนะคะ คือเราไม่ใช้ของที่มันตกไซส์หรือว่าอาหารทะเลที่ว่าตายมานานแล้ว ในการมาส่งถึงมือลูกค้านะคะ อันที่ 4 คือเราเป็นของไม่ใช่ของเลี้ยง คือเราเป็นของทะเลจริงๆ ที่เราไปจับนะคะ แล้วก็คือเราจะมีอาหารทะเลบางชนิดที่อาจจะไม่ได้มาทุกรอบ เพราะเราแบบว่าอาจจะเป็นดูที่สภาวะว่าประมงคือแบบจับได้ไม่ได้อย่างนี้นะคะ เราพยายามจะเอาอาหารที่แบบน่าสนใจให้ทุกคนได้ทานสดตรงเวลาสะอาดแล้วก็ไม่สต็อกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของร้านเราค่ะ ปกติเราจะมีเป็นรอบค่ะ ก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราก็จะส่งลงมากรุงเทพเนี่ยประมาณ 1-2 รอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วง weekend ช่วงศุกร์เสาร์เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะบริโภคช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความเป็น organizer อยู่แล้วเนาะเรามองว่าตรงเนี้ยเราอยากจะmerge กับคำว่า organizer กับseafood service มารวมกัน เราก็เลยอยากจะเดินกลยุทธ์โดยที่เป็นแบบ entertainment seafood service คือเราอยากจะเหมือนกับจัดปาร์ตี้ซีฟู้ดเข้าสู่บ้านลูกค้าหรือว่าเข้าสู่ที่ทำงานหรือว่าการจัดเลี้ยงต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะเดินตลาดไปสู่ตรงนั้นค่ะ รวมทั้งเราอยากจะเป็น hub นะคะคือ HIEW HUB ของเราเนี่ยมีคอนเซปต์ว่า พร้อมส่งความสุขให้ทุกคนที่หิว เราก็อยากจะใช้กลยุทธ์ในการส่งความสุขตรงนี้ผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะไปสู่ ผู้บริโภคต่างๆค่ะ โดยการที่เราจะส่งอาหารนะคะ ต่อไปเราก็จะมีแคมเปญเกี่ยวกับ CSR เข้ามาด้วยค่ะ 9 เมนูหลักของเราเนี่ยเราจะเน้นไปที่วัตถุดิบประมาณ 4 ชนิดด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ยเราจะเป็นปูจังหวัดตราด ปูม้าเลยนะคะ ปูม้าแท้ๆจากจังหวัดตราด ซึ่งเป็นไซส์คัดพิเศษ แล้วก็สดหวานมาก เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีทั้งปูม้านึ่งนะคะ กรรเชียงปูม้านะคะ แล้วก็จะมีส่วนเนื้อปูแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปของปูเนาะ แล้วก็จะมีเน้นเกี่ยวกับกั้งค่ะ กั้งเราเนี่ยจะเป็นกั้งที่จับทะเลสดๆเลย จะเป็นกั้งขนาดกลางเนาะ อันนี้ก็จะมีเมนูเป็นกั้งทอดกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นเมนูขายดีเลย แล้วก็เป็นกั้งนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้นึ่งได้กินเนื้อหวานๆ แล้วรวมทั้งเรามีเมนูพิเศษเป็นกั้งไฮบริด เป็น 2 in 1 ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เราก็จะเป็นในส่วนของปลาหมึก ปลาหมึกเราเนี่ยจะเป็นไซส์ครึ่งกิโลนะคะ เสิร์ฟตัวเท่านี้เลยนะคะ ก็จะมีปลาหมึกย่าง อันนี้ที่ขายดีตลอดเลย แล้วก็จะมีปลาหมึกทอดกระเทียมค่ะ รวมถึงเมนูใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นเอานำเนื้อปูมาให้ได้รับประทานในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็จะทำเป็นข้าวผัดนะคะ เพื่อให้ได้ชิมข้าวแล้วก็เนื้อปูไปในเวลาเดียวกันค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็คือศึกษาเอง คือเราเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น Delivery ที่เกิดจากในบ้านเนาะเราก็จะเป็นเหมือน homemade ซีฟู้ดจริงๆอ่ะแล้วประกอบกับวัตถุดิบเนี่ยจะมีจากทางภาคตะวันออก แล้วก็คือแม่ครัวของเราอ่ะบ้านเราก็จะเป็นคนใต้ ดังนั้นเราก็จะพยายามผสมผสานรสชาติอาหารของภาคตะวันออกกับภาคใต้อ่ะเข้าไว้ด้วยกันค่ะ โดยการทดลองสูตรเนี่ยเราก็จะเหมือน cooking แล้วก็ tasting กันในบ้านเป็น Family Tasting นะคะ หลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดลูกค้าโอเคที่ใกล้ตัวได้รับประทานแล้ว feedback อ่ะเราก็จะมาปรับปรุงสูตรตรงนี้ สูตรของเรานี่ก็คือคิดเองแล้วเราก็คือปรับให้มันแบบลงตัวกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ก็เป็นเรียกว่าเป็น homemade style นะคะ อุปสรรคที่มองเห็นชัดๆก็คือเรื่อง อาหารทะเลก็ต้องสดต้องใหม่อยู่ตลอดเวลาและคืออุปสรรคหนึ่งที่เราจะเจอก็คือว่าเราเนี่ยใช้แบบของไม่ใช่ของเลี้ยงไม่ใช่ของกระชังดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือบางอาทิตย์ของมีบางอาทิตย์เราไม่สามารถประมงไม่สามารถจับได้ตามโจทย์ของลูกค้าแต่ว่าคืออันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งคือเราอยู่กับของธรรมชาติดังนั้นของธรรมชาติบางทีเราอาจจะต้องแบบว่ามีความพิเศษที่เราต้องเปิดเป็นรอบรอของเขานิดนึงอุปสรรคตรงนี้ก็จะเกิดจากการอันที่หนึ่งก็คือหาของนี่ต้องตามฤดูกาลนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องขนส่งแต่เรื่องขนส่งนี่ก็จะมีแค่ว่าโอเคบางทีของคือเราอยากจะให้สดใหม่เนี่ยเราต้องควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางตรงนี้มันก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งของการทำตรงนี้อันที่3ก็คือ เราจะทำยังไงให้อาหารเรายังสดใหม่ถึงบ้านลูกค้าหมายถึงว่าพอลูกค้าได้ปุ๊บเนี่ยเขายังรู้สึกว่าทานแล้วยังแบบ กรอบนุ่มหวานเหมือนเดิมไม่ชืดไม่คาวไม่แบบยังสดใหม่อยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นการจัดการในเรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องการขนส่งตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ส่งในกทมเป็นหลักเนาะแล้วก็ปริมณฑลค่ะส่วนต่างจังหวัดอะอย่างที่บอกคือเราดูเป็นเคสพิเศษเพราะเราต้องการที่จะจัดปาร์ตี้ at home ให้เขาอยู่แล้วคือถ้าเกิดลูกค้าเขา request เข้ามาว่าโอเคไป seafood service ที่บ้านเขาหรือว่าที่หน่วยงานองค์กรบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีที่จะไปค่ะอันนี้ ราคาตอนนี้นะคะก็จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ประมาณ350 บาทอันนี้ก็จะเริ่มไปที่ปลาหมึกตัวใหญ่นะคะของเราครึ่งกิโลนะคะแล้วก็อาจจะอยู่ที่350 บาทไปถึง700กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ ก็เราอยากต่อยอดของ HIEW HUB นะคะตามคอนเซปต์ของ HIEW HUB เลย HIEW HUB เนี่ยเป็นส่งความสุขให้ทุกคนที่หิวใช่ไหมคะเราก็อยากจะมีการต่อยอดในเชิงธุรกิจ3ด้านด้วยกันอันแรกเนี่ยอยากจะต่อยอด Hub เนี่ยให้เป็น Seafood Entertainment Service คือ Service อาหารทะเลส่งความสุขไปถึงบ้านทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นในระบบบ้านที่อยู่อาศัยองค์กรต่างๆนะคะบ้านลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อยากจะแบบไปจัดปาร์ตี้ at home ซีฟู้ดให้เขานะคะแล้วก็มีบริการเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆเข้าไปด้วยนะคะเช่นอาจจะเป็นจัดงานถ่ายรูปนะคะแล้วก็จัดเลี้ยงนะคะไปด้วยกันเลยนะคะอันที่2เนี่ยเราอยากส่งความสุขในแง่ของส่งความสุขไปถึงน้องๆนะคะคือเรามีแคมเปญที่จะทำ CSR ต่อไปคือจะส่งเราได้อิ่มท้องและเราก็อยากจะให้แบบว่าส่งความสุขให้น้องได้อิ่มด้วยนะคะก็คือทุกการ สั่งซื้อของ HIEW HUB นะคะเราก็จะตัดรายได้ส่วนหนึ่งอะค่ะไปมอบอาหารทะเลหรือถ้าไม่เป็นในรูปแบบมอบอาหารทะเลก็จะเป็นในรูปแบบมอบอาหารให้น้องๆนะคะทางภาคเหนือนะคะที่แบบเป็นชาวเขาชาวดอยอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็เคยได้ไปคือเราได้เคยไปเที่ยวเราได้ inspire มากว่าแบบทางภาคเหนือนี่ยังมีหลายจังหวัดที่แบบว่าขาดแคลนด้านอาหารนะคะก็อยากจะไปช่วยเด็กๆตรงนี้ค่ะแล้วก็แคมเปญของ HIEW HUB เองที่เป็นหลักเนี่ย เราก็อยากจะต่อยอดเป็น part ที่ 3 คือนอกจากที่เราจะเป็น premium food service ให้กับคัดไซส์พิเศษให้กับลูกค้าทั่วไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นในส่วนของ เป็นอาหารอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อได้เสิร์ฟลูกค้ากลุ่มออฟฟิศมากขึ้น คือเราอยากจะทำเป็น seafood box นะคะให้ลูกค้าที่แบบว่าอยู่ในทำงานตอนนี้ไม่ work from home แล้วอาจจะมาทำงานกันและก็อาจจะแบบว่าสามารถรับประทานได้นะคะ ตอนเวลาทำงานหรือเลิกงานหรือปาร์ตี้กันเล็กๆในโต๊ะทำงาน คือเราอยากจะแตกลายออกมาเพื่อให้เป็นแบบว่า คนเดียวทานได้ไม่ต้องทานเป็นกลุ่มก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็จะแตกลายมากขึ้น เราก็จะต่อยอดใน 3 ด้านนี้เพื่อส่งความสุขให้ทุกคนที่หิวได้จริงๆค่ะ